สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการสถานีธรรม สถานีแห่งจริยธรรมของตำรวจไทยค่ะ กับดิฉันจิลาวันสุเสตานนท์ค่ะ ช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงประวัติของเขามอ ของวัดประยูรวงศาวาสค่ะ เขามอแห่งนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความน่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่าภายในนะคะก็เต็มไปด้วยพันไม้นานาชนิดค่ะ มีความร่มรื่น และยังมีเต่ามากมายนะคะ จะสวยงามขนาดไหนไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
วัดประยูรวงศาวาสวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทภายในวัดมีศาสนสถานมากมายเช่นพระอุโบสถพระวิหารหลวงพ่อพระพุทธนาคพระบรมธาตุเจดีย์และอุทยานเขามอ เขามอเป็นอีกหนึ่งสถานที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสามารถเข้าไปสัมผัสความงดงามของภูเขาจำลองขนาดเล็กก่อด้วยศิลาตั้งอยู่กลางสระน้ำบริเวณหน้าวัดมีศาลารายแปดหน้าตั้งอยู่ริมสระน้ำเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปและเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจรื่นรมล้อมรอบไปด้วยพันไม้หายากนานาชนิดมีบันไดขึ้นสู่ยอดเขา บนยอดเขาเป็นที่ตั้งพระสถูปหล่อด้วยทองเหลืองลงรักปิดทองสำหรับบรรจุพระพุทธรูปสำคัญไว้ภายใน สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์สร้างภูเขาจำลองนี้ขึ้นโดยได้แนวคิดเกี่ยวกับเค้าโครงของภูเขาจำลองมาจากหยดเทียนขี้ผึ้งที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามได้พระราชทานแก่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ หยดเทียนขี้ผึ้งนี้เกิดจากน้ำตาเทียนที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจุดขณะเมื่อประทับอยู่ในห้องลงพระบังคนหนัก น้ำตาเทียนหยดทับถมกันเป็นเวลานานหลายปีจนก่อเป็นรูปเหมือนภูเขา สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์จึงได้นำเค้าโครงของหยดเทียนขี้ผึ้งมาเป็นแบบสำหรับสร้างภูเขาจำลองโดยสระน้ำที่ล้อมรอบภูเขาจำลองเต็มไปด้วยเต่าและตะภาพน้ำที่มีผู้คนมาปล่อยไว้แต่นานมาแล้ว ผู้คนนิยมพาบุตรหลานมาเที่ยวเล่นบริเวณภูเขาจำลองเพื่อให้อาหารเต่าและตะภาพน้ำ ภูเขาจำลองเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อว่าภูเขาเต่าและกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนภูเขาจำลองไว้ในฐานะเป็นถาวรวัตถุสำคัญของชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
และในวันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะไปฟังธรรมเทศนาดีๆที่ให้ข้อคิดแก่การดำรงชีวิตถ้าพร้อมกันแล้วไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่กำลัง รับชมรับฟัง รายการสถานีธรรมอยู่ในขณะนี้ วันนี้อาตมะ ได้มีโอกาสได้มา สนทนาธรรม กับญาติโยมอีกวาระหนึ่ง โดยวาระนี้จะขอ กำหนดหัวข้อเพื่อจะได้ สะดวกกับผู้แสดงแล้วก็เพื่อความแจ่มแจ้งกับผู้ที่กำลังรับชม หัวข้อที่อาตมากำหนดไว้ มีชื่อว่า วิธีอยู่อย่างมีความสุข วิธี ที่อยู่อย่างมีความสุข จะเป็นอย่างไรฉะนั้นขอเชิญท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังโดยลำดับสืบต่อไป ก็สืบเนื่องมาด้วยว่าในช่วงเวลาแห่งความเป็นไปในขณะนี้ ที่หลายท่าน กำลังโหยหาความสุข ทีนี้ความสุขจะเกิดขึ้นกับเรา หรือว่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรานั้น ก็เป็นสิ่งที่ ทุกท่านกำลังปรารถนา เมื่อปรารถนาแล้วก็มีความต้องการก็มีการแสวงหาเพื่อจะให้ได้ความปรารถนาก็คือความสุข ฉะนั้นเรามากำหนดวิธีการที่จะให้เกิดความสุขหรือว่ามีความสุขกันท่านทั้งหลาย โดยฐานะ ที่เราท่านทั้งหลายเป็นพุทธศาสนิกชน แล้วก็เป็นผู้ที่เข้าถึงซึ่งพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โดยเฉพาะการเข้าถึงซึ่งพระพุทธ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่เราท่านทั้งหลาย ได้เปล่งวาจา ในการนอบนบเคารพด้วยความ ตั้งใจด้วยความเต็มใจแล้วก็ด้วยความรู้สึกประทับใจ ในความเป็นไปตรงนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปรารถนาให้พุทธบริษัทของพระองค์นั้น มีความสุขจึงได้แสวงหา จนพบโมกขธรรมก็คือธรรมแห่งความหลุดพ้น ฉะนั้นธรรมแห่งความหลุดพ้นนั้นก็มีหลายระดับท่านทั้งหลาย คือระดับตั้งแต่เบื้องต้น ที่เป็นไปตามวิถีชีวิตที่เรียกกันว่าวิถีของคฤหัสถ์ญาติโยม หรือว่าผู้ครองเรือนผู้ประกอบสัมมาอาชีพ ก็สามารถที่จะค้นพบหาความสุขได้ในระดับของความเป็นปุถุชนหรือว่าความเป็นฆราวาสญาติโยม อีกระดับหนึ่งคือระดับของผู้ออกบวช ที่แสวงหาโมกขธรรมความหลุดพ้น ก็ปรารถนาที่จะพบความสุขในการ ออก สู่ความเป็นนักบวชในการแสวงหาโมกขธรรมนั้น ฉะนั้น ความสุขนั้นจึงมีหลายระดับท่านทั้งหลาย ฉะนั้นหลายท่านบอกว่าแหม กระผมหรือดิฉันเนี่ยประกอบกิจการงานเนี่ยแหมหาความสุขไม่ได้เลย หรือว่า ปฏิบัติกิจการงานประกอบสัมมาอาชีพเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้เลย ตรงนี้ท่านทั้งหลายขอให้ได้เจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติว่าการประกอบกิจการงานเราก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้และก็สร้างความสุขให้กับชีวิตได้ เพราะว่าความสุขที่เป็นไปในการ ประกอบกิจการงานนั้นเรียกว่าเราสามารถสร้างความสุขได้อย่างไรท่านทั้งหลาย เราสามารถสร้างความสุขได้ก็คือการปฏิบัติ ประกอบกิจการงานที่เป็นไปโดยชอบประกอบในสิ่งที่เป็นไปตามคันลองของธรรมคือไม่ ผิดจารีตประเพณีไม่ผิดกฎบัตรกฎหมายไม่ผิดความเป็นไป เราสามารถจะ สร้างความสุขกับชีวิตได้แล้วในเบื้องต้นดังที่กล่าวแล้ว ฉะนั้นความสุขตรงนี้จึงถือว่าเป็นความสุขที่เราสามารถสร้างได้ท่านทั้งหลาย ฉะนั้นความสุขที่เป็นไปอย่างนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสประทานไว้ในหลักธรรมหนึ่งที่เรียกกันว่าโลกธรรม คำว่าโลกธรรมคือธรรมอันเป็นไปในโลกนี้ คนเกิดมาไม่ว่าจะเป็นชาติเชื้อ ใดหรือว่าจะเกิดอยู่ในภูมิภาคใดอยู่ในประเทศใดก็สามารถที่จะพบ สัมผัสความเป็นโลกธรรมนี้ได้ โลกธรรมนี้คืออะไรท่านทั้งหลายก็คือ การได้ลาภการเสื่อมลาภการได้ยศการเสื่อมยศการมีสรรเสริญการมีนินทาแล้วก็มีสุขมีทุกข์ ฉะนั้น ทุกผู้ทุกนามที่ได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ใน ภูมิภาคใดก็สามารถสัมผัสโลกธรรมอย่างนี้ได้ ฉะนั้นเมื่อสัมผัสโลกธรรมอย่างนี้เป็นไปอย่างนี้เราสามารถที่จะค้นหาความสุขได้ท่านทั้งหลาย ฉะนั้นความสุขที่อาตมาจะนำเสนอให้ท่านทั้งหลายได้ลองพิจารณาแล้วก็สัมผัสเพื่อการได้ปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพราะว่า อย่างที่เกริ่นกล่าวไว้ตั้งแต่ต้นว่าตอนนี้เราท่านทั้งหลายกำลังโหยหากำลังแสวงหาความสุข โดยอาตมานั้นจะขอรวบรวมความสุขไว้ในสามระดับด้วยกัน ระดับที่หนึ่ง ความสุขเกิดจากการได้ ระดับที่สองความสุขเกิดจากการให้ ระดับที่สาม ความสุขเกิดจากการปล่อยวาง ในลำดับที่หนึ่ง ความสุขที่เกิดจากการได้ คือ การได้ สิ่งที่ตนปรารถนาไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ไม้สอยปรารถนาบ้านปรารถนารถปรารถนา เครื่อง ยังอัตภาพให้เป็นไปในชีวิตประจำวัน พอได้มามันก็เป็นความสุข ใช่ไหมท่านทั้งหลาย แต่ความสุขอย่างเนี้ย ถ้าเราพิจารณาถึงความเป็นไปใน หลักของความเป็นจริงตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็คือความเป็นไปที่เรียกกันว่าเป็นอนิจจัง ก็คือความไม่เที่ยงเพราะว่าเมื่อได้มา มันก็เป็นสุขแต่ถ้ามันเสียไปละท่านทั้งหลายมันก็เป็นทุกข์มันก็ตกลงไปสู่ความเป็นไปแห่งโลกธรรมดังที่กล่าวแล้วในเบื้องต้น ฉะนั้นความสุขเกิดจากการได้เนี่ยถือว่าเป็นความสุขที่เรา สามารถสัมผัสได้ใครบอกว่าแหมไม่สามารถที่จะสัมผัสความสุขได้เลยฉะนั้นถ้าเราพิจารณาแล้วเราก็มีความสุขจากสิ่งของเหล่านี้ได้แต่ แต่แต่ความสุขอย่างนี้มีเงื่อนไขท่านทั้งหลาย มีเงื่อนไขอย่างไรมีเงื่อนไขว่าเป็นความสุขแบบชั่วครั้งชั่ววาระหรือว่าชั่วครั้งชั่วคราวไม่สามารถที่จะอยู่จิตอยู่กับจิตกับใจของเราได้นานประเดี๋ยวประดาวก็ ผ่านเลยไปก็เพราะว่าเมื่อเราได้สิ่งนั้นมาเราชื่นชมยินดี เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ จิตของเราก็ เกิดความเคยชินพอเกิดความเคยชินแล้วเนี่ยความสุขมันก็ไม่เกิดอีกแล้วท่านทั้งหลายมันก็ธรรมดาธรรมดา มันก็เป็นเรื่องแห่งความเป็นไปพอได้มาพอ หม่นหมองก็เกิดความรู้สึกไม่สบายใจฉะนั้นความสุขเกิดจากการได้นั้นจึงถือว่าเป็นความสุขที่เป็นไปในระดับเบื้องต้น ทีนี้เรามาศึกษาในระดับความสุขในลำดับที่สอง คือความสุขเกิดจากการให้ ความสุขเกิดจากการให้เนี่ย เป็นสิ่งที่ สังคมกำลังต้องการท่านทั้งหลายและก็กำลังโดนใจของสังคมมาก ที่เราเกิด ศัพท์ขึ้นมา ศัพท์หนึ่งในยุคนี้สมัยนี้เขาเรียกว่า จิตอาสา จิตอาสาก็คือจิตในการให้ ในการช่วย ในการไปทำให้เกิดความ เป็นไปตาม ความปรารถนาที่จะให้คือไปให้กลุ่มของเราช่วยทำตรงนู้นไปให้กลุ่มของเราช่วยทำกันตรงนี้เนี่ย แต่การให้เนี่ยท่านทั้งหลายเขาบอกว่าจิตแห่งการให้ละมันเบา แต่จิตที่จะมันเอาละมันหนักฉะนั้นจิตแห่งการให้เนี่ยมันจึงเป็นความที่ มีความพิเศษ พิเศษตรงไหนท่านทั้งหลายพิเศษว่ายิ่ง ผ่านการเวลาไปนานๆแล้วเนี่ยการให้เนี่ย พอระลึกนึกถึงแล้วมันเกิดความรู้สึกดีใจ มันเกิดความสุขฟูใจ มันเกิดความรู้สึกว่าเออ เป็นความสุขเหรอเออเราได้ให้ช่วยเหลือคนนั้นช่วยเหลือคนนี้ฉะนั้นจึงเกิดความเป็นไปของ การช่วยเหลือกันเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆนานาไม่ว่าจะเกิดวาตภัยไม่ว่าจะเกิดอุทกภัยเนี่ยกลุ่มจิตอาสาในการที่จะไปช่วยเหลือก็คือไปให้ ให้เพื่อให้เกิดความพ้นทุกข์ของบุคคลที่กำลังตกทุกข์ได้ยากบุคคลที่กำลังลำบากเนี่ยจิตให้แห่งการให้เนี่ยมันเลยยิ่งใหญ่ เขาเลยมีการกล่าวว่าจิตแห่งการให้เนี่ยเป็นจิตของพระโพธิสัตว์ ก็คือจิตแห่งความมีเมตตา จิตแห่งความมีกรุณา เพราะว่าเมื่อจิตมีเมตตามีกรุณาเนี่ย มันทำให้เกิดความสุขมันทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีงามกับการดำเนินชีวิตนี่คือสุขระดับที่สองคือสุขเกิดจากการให้ สุขในลำดับที่สามอันนี้ถือว่ายิ่งใหญ่ขึ้นไป ก็คือความสุขเกิดจากการปล่อยวาง นี่ความสุขเกิดจากการปล่อยวางได้เนี่ยมันต้องเกิดจากการมาฝึกหัดขัดเกลาจิตใจ เรียกว่าต้องมาฝึกจิตฝึกใจ ฝึกจิตไม่ให้เกิดความตระหนี่ฝึกจิตไม่ให้เกิดความโกรธฝึกจิตไม่ให้เกิดความหลง ฉะนั้นจิตแห่งการปล่อยวางได้เนี่ยจึงเป็นจิตที่ สู่โมกขธรรมก็คือความหลุดพ้นก็คือการที่จะต้อง ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดฉะนั้นการที่จะแสวงหาหรือว่าการที่จะพบความสุขอย่างนี้ได้นั้นท่านบอกว่า ต้องอาศัยการฝึกหัดขัดเกลาหรือว่าฝึกมอง เรียกว่ามองโลกด้านดีมีผล เห็นคนอื่นดีมีค่ามันปลุกใจให้เกิดศรัทธา ให้ตั้งหน้าทำความดีแต่ถ้ามองโลกด้านร้ายกลายกลับ ใจรับแต่เรื่องเคืองขุ่น จิตเหนื่อยหน่ายเลิกล้างทางบุญ ชีพวุ่นวายแท้แน่เอ่ย ฉะนั้นจิตแห่งการให้จิตแห่งการปล่อยวางจึงถือว่าเป็นจิตที่มี ความสูงด้วยการมาฝึกหัดขัดเกลา ฉะนั้น ท่านจึงบอกว่าปัญหาของ การที่เรารู้สึกมีความอึดอัดขัดข้องนั้นมีปัญหา รวมกันแล้วหรือพอที่จะสรุปรวมความกันแล้วก็มีปัญหาอยู่สอง ประเภทคือปัญหาเกิดจากภายนอกเกิด แล้วก็อีกประการหนึ่งปัญหาเกิดจากภายใน ปัญหาจาก ภายนอกนั้นก็คือปัญหาทั่วไปที่เราได้ไปประ ประสบพบปะเจอเจอเรื่องต่างราวต่างๆเนี่ย เนี่ยเรียกว่าเป็นปัญหาภายนอกที่เป็น ไปโดยที่เรียกว่าเราควบคุมไม่ได้แต่เราสามารถควบคุมภายในของเราได้ ฉะนั้นการแก้ปัญหาภายนอกนั่นก็บอกว่าการแก้ปัญหาภายนอกแก้ด้วยศีล แต่ถ้าจะแก้ปัญหาภายในต้องแก้ที่ ตัวสามตัวก็คือตัวโลภะแก้ด้วยตัวแห่งการบริจาค ตัวโทสะแก้ด้วยตัวเมตตาตัวโมหะแก้ด้วยตัวแห่งการเจริญภาวนา ฉะนั้นปัญหาที่จะเป็นปัญหาให้เราเกิดความทุกข์ใจ สรุปรวมความแล้วมันเกิดขึ้นที่ใจของเรา ถ้าใจของเรานั้น มีการปรับทีท่าหรือปรับมุมมองแห่งความคิดใจของเรามันก็ไม่ทุกข์ความสุขมันก็เกิดขึ้น โดยเฉพาะสุขเกิดจากการให้สุขเกิดจากการปล่อยวางฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมะ ในนามของพระสงฆ์นั้นที่ได้มีโอกาสมาสั่งสนทนาธรรมผ่านทางสถานีธรรมตรงนี้ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านทั้งหลายนั้นน่าจะได้ ฝึกจิตของท่านให้เกิดความดีงาม เกิดความสุขโดยวิธีการที่จะทำให้เกิดความสุขก็คือเกิดจากการให้ เกิดจากการปล่อยวางแม้ว่าเรายังไม่ถึงระดับนี้เราจะอยู่ในระดับความสุขที่เกิดจากการได้แต่เราเมื่อได้สิ่งใดมาแต่เราก็พยายามฝึกหัด ไว้ในใจว่าสิ่งนี้ไม่ช้าเขาก็จากเราถ้าเขาไม่จากเราเราก็จากเขาฉะนั้นถ้าเราฝึกใจไว้ในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดนี้ความทุกข์ก็จะไม่มีฉะนั้นเมื่อความทุกข์ไม่มีความสุขมันก็จะเกิดขึ้นกับเราฉะนั้นวันนี้ที่อาตมานำเรื่องวิธีอยู่อย่างมีความสุขก็เพื่อให้เป็นแนวคิดเป็นทัศนคติหรือว่าเป็นมุมมองหนึ่งที่ให้ท่านทั้งหลายที่ได้มีโอกาสได้มารับชมทางด้านสถานีธรรมนั้นได้ไปคิดได้ไปกำหนดแนวทางในการดำเนินชีวิตแล้วก็ให้สร้างความสุขกับตัวของท่านเมื่อความสุขเกิดขึ้นนั่นแหละคือความยิ่งใหญ่ของชีวิตความสุขเกิดขึ้นกับตัวของเราก็จะพาไปสู่ครอบครัวของเราก็จะพาไปสู่สังคมที่มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขก็จะพาไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุขของประเทศชาติบ้านเมืองด้วยฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาในกุศลบุญญาราศีของทุกท่านทุกคนขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดกาลแล้วก็ตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพรวันนี้ขอนำพุทธศาสนสุภาษิต ในพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสี่ อังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสประทานไว้ว่า ภูมิเวสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา แปลความว่า ความกตัญญูเป็นพื้นฐานของคนดี ความหมายของพุทธศาสนสุภาษิตนี้ ท่านมุ่งเน้น ไปถึงคุณธรรมที่ เป็นไป ตาม หลักที่ว่า กตัญญู ความกตัญญู กตเวทีนี้ถือว่าเป็นคุณธรรมที่ สำคัญ เป็นเครื่องหมายหรือว่าเป็นยี่ห้อหรือว่าเป็นตราบอกความเป็นไป ที่เรียกว่าจะดีหรือไม่ดีก็ดูที่ ความกตัญญูกตเวที กตัญญูกตเวทีนี้เป็นศัพท์ที่เราท่านทั้งหลายใช้เรียกแล้วก็ใช้สำหรับบุคคลที่มีการกระทำที่ รู้จัก บุญคุณคน ฉะนั้น โดยรูปศัพท์ของความเป็นกตัญญูกตเวทีนั้นท่านแยกออกเป็นสองศัพท์ด้วยกัน กตัญญูคือการรู้บุญคุณ กตเวทีคือการตอบแทนผู้มีพระคุณ ฉะนั้น โดยความหมายโดยรวมแล้วกตัญญูกตเวทีก็คือการกระทำความดีหรือว่าการตอบแทนผู้มีพระคุณ ฉะนั้นบุคคลผู้ที่จัดว่าเป็นผู้มีพระคุณของเรา ท่านจัดไว้เป็นไปตามลำดับดังต่อไปนี้ ในระดับที่หนึ่งเรียกว่าเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบุคคล กตัญญูต่อบุคคลเนี่ยหลายท่านก็นึกไปถึงผู้ที่ให้กำเนิดผู้ที่ ก่อเกิดให้มาเป็นร่างกายของเราหรือว่าผู้ที่ ให้การชุบเลี้ยงอุปการะ อันนั้นแหละถูกต้องแล้วไม่ใช่เรื่องที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลยท่านทั้งหลาย แต่ที่อยากจะมุ่งเน้นในความเป็นไปใน เวลาที่มีอยู่เพียงจำกัดนี้ มุ่งเน้นไปที่ตัวของเราด้วยท่านทั้งหลาย ตัวของเรานี่ก็ต้องแสดงความกตัญญูและก็ต้องแสดงกตเวทีคือกระทำตอบแทนด้วย เพราะว่าเรามาอาศัยร่างกายนี้มาอาศัยอัตภาพนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องแสดงความตอบแทนโดยไม่นำเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสู่ร่างกาย นั่นแหละจึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนมีกตัญญูกตเวที เครื่องไม่ดีทั้งหลายก็อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วเครื่องดองหมองเมาหรือว่าจะเป็น บุหรี่สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่ดีทำให้เกิดโทษต่อร่างกายฉะนั้นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุคคลแล้วก็ต่อตนเองด้วย อันนี้แหละจึงจะได้ชื่อว่าเป็น ฐานแห่งความเป็นคนดี และประการต่อมากตัญญูต่อ สัตว์ผู้เป็นไปกับ เราท่านทั้งหลาย เราทั้งหลายที่ได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีเพื่อน ร่วมเกิดแก่เจ็บตายกับเรานั้นเป็นจำนวนมากเรียกว่าแม้ว่าเขาจะเกิดในภพอื่นภูมิอื่นนั้นก็มีแต่ที่เกิด เป็นไปในความเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มากมีแล้วก็มีส่วนในการช่วยเหลือเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเราที่ว่าจะเป็นสุนัขหรือว่าแมวเนี่ย ก็เป็นสัตว์ที่ เรียกว่ามีคุณต่อเราคือว่าเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายของเรา ถ้าเรา เอ็นดูเขาเรารักเขาเราปรารถนาดีต่อเขาก็ให้ข้าวให้น้ำ แต่ถ้าเมื่อเรามีความไม่ปรารถนาที่อยากจะเลี้ยงเขาเนี่ยเอามาปล่อย เอามาให้เขาตกระกำลำบากอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ไม่ดี คนดีเขาไม่ทำคนดีเขาจะต้องดูแลกันไปจนฝ่าจะสิ้น อายุไปหรือว่าในในทางกลับกันก็คือเมื่อเราไม่สามารถจริงๆแต่เราก็สามารถที่จะไปแสวงหาผู้ที่จะมาดูแลชุบเลี้ยงได้ นี่คือการแสดงความกตัญญูในประการที่สองและประการที่สามก็คือกตัญญูต่อสิ่งของที่เป็นไปที่เป็นเครื่องยังอัตภาพหรือยังชีวิตของเราให้เป็นไปไม่ว่าจะเป็น ที่ อยู่ของเราก็คือโรงเรือนหรือว่าที่นอนหมอนมุ้งโต๊ะเก้าอี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มีอุปการะทำให้เรานั้นได้นั่งได้นอนได้เกิดความผาสุกฉะนั้นการแสดงความกตเวทีตอบแทนแห่งความเป็นไปก็คือการดูแลทำให้สิ่งของที่เราใช้นั้น เป็นไปโดยความเรียบร้อยมีการจัดมีการ วางให้เป็นที่แล้วก็เมื่อชำรุดเราก็ซ่อมบำรุงให้เกิดความเรียบร้อยฉะนั้นความหมายของความว่ากตัญญูกตเวทีนี้มีอรรถที่เยอะท่านทั้งหลายแต่เวลามีเพียงเท่านี้ก็จะขอนำเสนอในมุมมองที่จะให้ท่านทั้งหลายได้เอาไปเป็นข้อคิดเป็นคติว่า กตัญญู รู้คุณท่านสำคัญนักนี้เป็นหลักของคนดีมีครบถ้วนกตัญญูให้งามตามสมควรกตัญญูนั้นล้วนเป็นคนดีฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุในความเป็นบุญเป็นกุศลของท่านทั้งหลายที่ได้มีโอกาสได้มาสดับรับฟังในโอกาสนี้สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลและก็ตลอดไปด้วยเทอญ
ความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหาค่ะ และเราเองนะคะก็สามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าสุขเกิดจากการได้ สุขเกิดจากการให้ และความสุขเกิดจากการปล่อยวางนั่นเองค่ะ ถ้าเรารู้จักนะคะวิธีการสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง เราก็จะมีความสุขในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการสถานีธรรมแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาทางช่อง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ และคุณผู้ชมนะคะยังสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel POLICE TV ยู ซี ไอ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และบริษัท ยู ซี ไอ Media จำกัดผู้ผลิตรายการ ดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ